สวัสดีนะครับ ร้านบอยเซอร์วิส อะไหล่แต่งวิบาก ทุกรุ่นนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ ชุดอัพ CC 309 cc ของ CRF 300 นะครับ ของ 250 ก็มีนะครับ แต่ว่า 250 ลิ้นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็คลัตช์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อย่างอื่นใส่กันได้ ในชุดมีอะไรกันบ้างก็มีลูกสูบ 79 มิลของโฮยากิรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้ปรับปรุงแหวนมาดีกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม ทนกว่าเดิมด้วยนะครับ มีสลัก กิ๊บล็อก แหวน แคมสูตรของทางร้านนะครับ จะเป็นโลโก้ผมเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่โลโก้ผม ของปลอมนะครับ ลอกเลียนแบบนะครับ แล้วก็มีประเก็นทองแดง แบบหนานะครับ ชุดคลัตช์ใส่กับสลิปเปอร์คลัตช์เดิมได้เลย ท่อคอกรองอากาศแต่งนะครับ คอกรองอากาศนี่คือยิ่งถ้าอากาศยิ่งเยอะเพิ่มน้ำมันได้เยอะก็แรงม้ายิ่งเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็คอยรุ่นใหม่มาใหม่นะครับ ของ BSV นะครับ คอยแต่ง RG BSV นะครับ อันนี้นี่ไฟแรงไฟนิ่งแน่นอนบัลเริ่มเลยนะครับ ดูสายไฟนะครับ มีมากกว่า 200 เส้นนี่ยิงไฟเสถียรนะครับ ของเดิมมันจะมีอยู่ 4 เส้น แล้วก็ลิ้นแท้ล้วงนะครับ ลิ้นแท้นี่ก็ซื้อก็ประมาณพันนิดๆ ก็ต้องเอามาล้วง เปลี่ยนใบอีกก็ขายพันกว่าบาทครับกำไรเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าใครคิดว่าแพงก็ลองทำดูนะครับ ในชุดก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับชุดอัพ CC ส่วนใครจะเพิ่มอะไร remap เพิ่มยังไงก็ส่งกล่องมาได้ครับ ผมมีสเปคอะไรให้เรียบร้อยหมดครับ อันนี้สำหรับรถที่อยากทำเครื่องเพิ่ม CC นะครับ